We go to ญาจาง 3 day 2 night in ญาจางค่ะ หน้าไม่มุ้ยนี้ไม่มีอะไรนะคะ คือได้นั่งรถเมล์ที่ไม่ดี ก็เลยหน้ามุ่ยตลอดทางเลยค่ะ แล้วก็ปวดท้องเมนด้วย คือมาทริปนี้คือเป็นเมนด้วยนะคะ แล้วก็ไม่กล้าเข้าห้องน้ำก็เลยหน้าไม่ค่อย happy เท่าไหร่ แต่ถึงญาจางแล้ว happy มาก เพราะว่าญาจางนี่สวยมากนะคะ วิวยาจางเนี่ย
This one?
สวยกว่าพัทยาอีกนะคะ ดู
How much? How much for room? ที่รัก
Almost a million dong.
นี่ค่ะ รีวิวห้องนอน มีตู้เซฟ มีก็มีอันนี้ อันนี้ อันนี้ มีทีวี ข้างนอกก็เดินไม่ไกลจากหาดนะคะ อันนี้ค่ะ หาดจะอยู่ข้างนอก เดินประมาณ2 นาทีถึงหาด มีบัลคอนี่ไว้ตากผ้า
Green tea.
นี่นะคะห้องน้ำสะอาดมาก มีชาวให้ด้วยห้องน้ำเป็นฝักบัวนะคะ ก็มีสบู่ มียาสีฟันให้ค่ะจบการรีวิวห้องค่ะ อันนี้ห้องราคาประมาณ1 ล้านดองนะคะ1 ล้านดองก็เท่ากับประมาณเท่าไหร่นะ1 ล้านดอง น่าจะประมาณ500 ดองก็ประมาณ700 1,000กว่าบาท 1,100 1,200ก็โอเคนะคะ ติดหาด สวย
พามาดูบรรยากาศข้างนอกค่ะริมชายหาดนะคะ หาดบ้านเขานี่จะสะอาดมากและสวยมากนะคะ ก็จะมีผับมีร้านอาหารอยู่ริมชายหาดนะคะ ก็สวยมากนี่นะคะบรรยากาศข้างนอกก็รถไม่ค่อยเยอะเนาะไม่ค่อยเยอะ
ญาจ
ส่วนร้านอาหารริมทางนะคะพวกสตรีตฟู้ดนี่ไม่ค่อยเยอะนะคะส่วนที่ไทยเยอะมากกว่า เนี่ยค่ะก็เนี่ยของทอดน่าอร่อยมากเลย บรรยากาศตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะคะไม่ร้อนอากาศเย็นสบาย น่าเดินมากเลยค่ะ บรรยากาศชิลๆมากเลยอากาศก็สดชื่นตอนเนี้ย ตรงญาจางตรงนี้นะคะจะไม่ค่อยมีของขายข้างทางนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านใหญ่ๆส่วนร้านเล็กๆที่ขายข้างทางเหมือน ที่กรุงเทพนะคะไม่ค่อยมีเลยค่ะก็เลยทำให้บ้านเขาค่อนข้างที่จะสะอาดเนาะ แต่สะอาดเป็นบางจุดนะคะบางจุดก็โอเคก็ไม่ค่อยสะอาด นี่นะคะบรรยากาศก็ชิลมากนะคะรถก็ ไม่ค่อยเยอะนะคะส่วนใหญ่จะเป็นมอไซค์เยอะมากนะคะ นี่นะคะบรรยากาศด้านนอกเดินชิล ร้านอาหารก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ค่ะเฝออีกแล้วค่ะวันนี้เฝอร้านนี้ไม่อร่อย ไม่อร่อยเลย
I'm in ญาจาง ตอนนี้จะจุดที่ทะเลยาจางนะคะ สวยมากเลย วิวดีมาก โอ้ฝนตก Why not walk this way?
Because then I don't know where we are.
ตรงนู้นนะคะเป็นเกาะ เราเรียกว่า Wonderland อยู่ไม่ไกล แล้วเราจะไปยังไง How we go? You want to go?
Dog. I think I saw that dog yesterday.
นี่นะคะ
I think it's the same dog from last night.
ทะเลยาจางมีมะพร้าวด้วย You want eat มะพร้าว
Oh, wave that dog.
สะอาดมากสะอาดกว่า เขาเรียกว่าภูเก็ตอีก ทะเลขึ้นแรงมากเลย ตรงนู้นก็จะเป็นสวนสนุกเป็นเกาะสวนสนุกนะคะก็
Big wave.
โอ้ วันนี้ฝนตก ทั้งวัน บรรยากาศทะเลยาจาง สวยไหม มีคนเล่นด้วย ดู ทะเลยาจาง ที่เวียดนาม มีมะพร้าว I wanna eat มะพร้าว
You want to eat what?
<laughs> I wanna eat coconut.
Coconut. Coconut very good.
ค่ะตกลงเราก็จะไปที่วินวันเดอร์แลนด์นะคะก็จะไปเล่นสวนสนุกกันนะคะวันนี้ก็จะนั่ง Grab จากชายหาดไป ที่ท่าเรือนะคะเราก็จะนั่งเรือข้ามฟากไปเกาะ วินวันเดอร์แลนด์นะคะราคา Grab เท่าไหร่ไม่รู้แต่นั่งไปประมาณ 11 นาทีนะคะก็ถึง ท่าเรือแล้วนะคะ
Day two in ญาจาง Fun Park yes.
Okay.
Okay, how much for one ticket?
A million. Can I pay with a card?
Yeah. How much for one ticket?
Two tickets is 1,600,000.
1,600,000.
Yes, Tila.
Two ticket.
Two tickets.
Million dong.
What?
Million dong.
Yes. Not dollars.
Go, go, go. Hurry up. Hurry up, hurry up. Ticket ค่ะ ข้างนอก
Get the rain.
We are ญาจาง Fun Park เลย ที่รัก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  Where we go first? Go inside first?
Okay, one.
Yes.
Put the ticket somewhere safe.
Hi. Yajang. Where we go? Where we go? You want play this?
No. Too dizzy. It'll make me dizzy.
Huh? <laughs> This is. Oh, this is good for fun. Oh my gosh. พวกคน
Inside your
นี่นะคะ คนก็ไม่เยอะนะคะวันนี้ What's that up there?
What?
What is there? You go up there.
I don't know. Not smell it.
We do not know. We don't know.
A lot of money to get here.
$60?
For both of us, yes.
Wow, a lot.
Yeah, well, it's
How have over there too? How we get that there?
boom, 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 boom.
นี่นะคะภาพบรรยากาศที่วินวันเดอร์แลนด์ที่ญาจาง by Arisa people. ที่รักอ่าฮะ ฮะ
Langsung. Langsung.
เออ
Costume, costume.
ค่ะตอนนี้เราก็มาที่ซูซูนะคะ มาฟิงโก้เขาเรียกฟิงโก้เหรอ ว้าว have a lot finger finger เชื่อ Flamingo อ๋อ
Flamingo, very good. Flamingo, very good.
flamingo
Very good.
Oh, <laughs> I thought this one the finger.
Very strong. Very pretty.
It's big, is it?
Very good.
Where the flamingo come from?
They come from Thailand.
No, where come from? Africa, is it?
I don't know. I don't know, Tira.
Africa. Nice, beautiful. Monkey, monkey, monkey. Small monkey นะ
Small monkey.
ค่ะทริปนี้ก็
Monkey, very good.
ที่ วินวันเดอร์แลนด์นะคะ ก็ฝนก็ตกทั้งวันนะคะ ไม่สามารถเล่นอะไรได้เลย เคเบิลก็
No,
รอคิวยาวนะคะ เคเบิลนี้เล่นไม่ได้ค่ะ ก็เลยตัดสินใจพากันกลับ ก็มาได้ประมาณน่าจะ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็กลับค่ะ เพราะว่าเสียตังค์ฟรีมากเลยวันนี้ เซ็งมาก เพราะว่าฝนตกทั้งวันบางทีก็ตกแรงตกเบานะคะมันก็แล้วแต่ช่วงเวลาของมันเนาะ
What?
แต่ก็ไม่คุ้มค่าบัตร
The Ferris wheel was lit up.
ก็เสียใจมาก
Huh?
ก็เลยต้องกลับกันค่ะ ก็เลยกลับมาที่ นี่ค่ะที่ตลาด ก็
Oh, we should come here.
ได้เดินตลาดเนี้ย ส่วนใหญ่ตลาดนี้ก็มีแต่พวกเสื้อผ้าของฝากนะคะ ก็เลยแบบไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ก็เลยไปหาของกิน ส่วนร้านอาหารของแถวนี้นะคะ ก็ของกินแถวนี้ก็โอเคค่ะ ก็ใช้ได้ ก็ถามว่าแพงไหม มันก็อยู่ระดับกลางๆนะคะ ไม่รู้ว่าแพงหรือถูก เพราะว่าไม่ใช่คนจ่ายเนาะ แต่ดูราคาแล้วก็ไม่ได้ถูกนะคะ ก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ ก็ถือว่าโอเคค่ะ แต่เฝอ กินเฝอมาหลายร้านแล้วไม่แฮปปี้สักร้านเลย
อืม
ไม่มีเฝอร้านไหนอร่อยเลยค่ะ มีอยู่ร้านเดียวร้านหนึ่งที่ว่าอร่อย คือร้านที่คลิปสุดท้าย ท้ายสุดท้ายคลิปนะคะ ร้านนั้นอร่อยมาก ส่วนร้านนี้ไม่อร่อย
No
Boom, boom.
ว้า
Boom, boom.
ค่ะ
A cleaver, you could get a coconut and chop it open.
Oh, get one. <laughs> Wow, you can do that.
Yeah, but I don't have a way to open it.
<laughs> Why we not do that last night? This was for free?
We don't have a knife.
We don't have a knife, yes.
You need a knife, you need a cleaver.
<laughs>
Peter,
Yes, know.
we need to go.
ตอนนี้ก็วันที่ 3 แล้วนะ เนี่ยก็ถึงเวลาที่จะต้องเดินไปยังที่ bus stop นะคะ ก็ต้องรอเวลาถึง 6 โมงเย็นนะคะ ถึงจะไปที่ bus stop ได้ก็เราก็เดินเที่ยวรอบๆเนี่ยค่ะ ก็จะมีวัดนะคะ วัดก็สวยสวยมากนะคะ แล้วก็สะอาดด้วยนะคะ ก็มาขอพรแวะมาขอพรนิดนึง แล้วก็จะกลับไปที่ bus station นะคะ ส่วนเฝอร้านนี้ confirm ว่าอร่อยมากนะคะ
ที่รัก
อันนี้ก็เป็นทริปที่อยู่บนรถเมล์แล้วนะคะ ตั้งได้ขึ้นรถบัสแล้วนะคะค่ะ ตอนนี้แจ๊ดก็นั่งรถไฟนั่งบัสนะคะ ก็นั่งจากสถานีขนส่งญาจางนะคะ to โฮจิมินห์ซิตี้สู้ตายค่ะ ตอนขากลับได้นั่ง VIP ดีค่ะ ว่าสะนี่แหละค่ะ บรรยากาศก็โอเคมากๆ ดีกว่าตอนที่ขามาเยอะนะคะ ขามาเนี่ยทุลักทุเลขามานี่คือทุลักทุเลมาก ได้นอนชั้น 1นะคะ อันนี้จะได้นอนชั้น 2 ซึ่งมันเขาเรียกว่าอะไร มันสบายกว่าชั้น 1 ถ้าชั้น 1 มันก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวาย อันนี้คือโอเคแหละ ชอบ ถ้าได้ขึ้นแบบนี้ได้นั่งแบบนี้ก็โอเคอะ ถ้านั่งข้างล่างนี่ไม่โอเค วุ่นวาย แต่อันนี้เป็น VIP bus นะคะ ก็ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 400 กว่าบาท จากญาจางไปโฮจิมินห์ซิตี้นะคะ ก็ถือว่าไม่แพงเนาะ แต่บรรยากาศคือ ได้อีก feel หนึ่งตอนที่ขามา ขามานี่เป็นอะไรที่แบบ กดแล้วกดอีกกดแล้วกดอีก แต่ขาไปนี่คือ สบาย ก็คือมาก ยังไงเดี๋ยว ถึงโฮจิมินห์แล้วจะอัพคลิปให้ดูกันนะคะ ตอนนี้อยู่ สไตล์ค่ะ ทริปนี้คือทริปญาจางโฮจิมินห์ไปเที่ยวทะเลยาจางนี่คือสวยมากนะคะ แล้วก็ดีมาก สวยมากดีมากสะอาดมาก เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆค่ะ แต่เสียข้อหนึ่งนะคะคือรถบัสนี่คือแบบเป็นอะไรที่แบบบริการแย่มาก เราก็ต้องแบบ คือต้องย้ายรถจากรถบัสเป็นรถตู้ค่ะตอน